ผักครับผม ร้อยครับ ใส่หมดครับ ทีนี้ คนให้เข้ากันครับ อุ้ยฮ้อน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  คนครับ จะออกมาหน้าตาแบบนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้อง ครับผมเสร็จแล้วครับผมนี่จะออกมาหน้าตาแบบนี้ครับผม ครับ แซ่บบอยเดียวแซ่บ ครับ ทุกขั้นตอนผมมียังครับกินปลากระป๋องธรรมดามันเบื่อ มาสดน้ำใส่สมุนไพรพวกตะไคร้พวกพริกพวกกระเทียมพวกหอม มันสิเฮ็ดให้ ร่างกายเรานี่บ่ได้รับเพียงแค่ปลากระป๋อง นะครับปลากระป๋องเอามาแกงใส่วุ้นเส้น วุ้นเส้นนุ่มๆครับ มาครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับ แกงวุ้นเส้นใส่ปลากระป๋องสูตรสูตรผมเองนี่แหละคิดยังบอก ใส่แมนโหลด นี่ครับ หน้าตาครับ แต่ว่ามีเมนูเสริมอีกคือ ครับ มก ปีกล้วยใส่ไก่ครับ สิมา กินให้เบิ่ง หิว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  ครับเส้น แซ่บ สดน้ำก็ได้ครับ สดน้ำ แซ่บ สิสดน้ำกินเส้น กินตอน นะครับ เส้น แซ่บ ฮ้อน
พอแล้วมั้ง